ครับตอนนี้ทีมงานเราก็ ลงงานแล้วครับท่ามกลางสายลมอันเหน็บหนาวครับ ทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ วันนี้มีดำคันเดียวครับ ขุดลอก โคกหนองนาครับ ดีครับ ขุดเป็นท้องร่องครับท้องร่องท้องนานี่แหละ เจ้าของจะทำโครงการ ปลูกต้นกล้วยปลูก ทุกอย่างครับแล้วก็จะทำฟาร์มเลี้ยงหนูครับ ในโครงการโคกหนองนาเอายังไงเพื่อนๆท่านใดที่ จะติดต่องานครับก็โทรมาสอบถามราคากันได้ครับ ให้ไปดูหน้างานแล้วก็ประเมินเหมาเป็น รายวันรายชั่วโมงหรือว่าจะเหมากันเป็นคิวได้เลยครับผม นี่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ลึกประมาณ3 เมตรนะครับ 3 เมตร ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยครับผม มากครับ